มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วิทยาเขตจันทบุรีค่ะ กับเทศกาลดีๆ และวันดีๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยนี้มอบกิจกรรมนี้สำหรับชาวจันทบุรีและผู้ที่สนใจมาท่องเที่ยวค่ะ ก่อนอื่นเราไปทักทายท่านผู้บริหารที่จะเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยในการแนะนำกิจกรรมและงานราชมงคลรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานประจำปี 2565 กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญธลิกาสุมนานะคะ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะอาจารย์ว่ารักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานปี 65 นี้จะมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ราชมงคลรักเหลืองจันท์วันดอกไม้บานครั้งนี้ครั้งที่ 20 แล้วนะคะ เราจัดขึ้นวันที่ 12 ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ในงานก็จะมีการประกวดกล้วยไม้ ซึ่งเราจัดเป็นประจำทุกๆปีหน้าวัวเงินหนานะคะ ช่อ 9 ชั้นค่ะ ในทุกๆวันของการจัดกิจกรรมเลย ยกเว้นวันที่ 14 กุมภาที่ไม่มีการประกวดค่ะ อันนี้เป็นไฮไลท์หลักๆเลยที่ทุกคนเฝ้ารออยากจะมาดูกล้วยไม้ที่ได้รับรางวัลว่าสวยงามขนาดไหน แล้วก็มาชื่นชมแล้วก็มาถ่ายรูปค่ะ ใช่
เรื่องของกิจกรรมการประกวดพันไม้ผ่านไปแล้ว แล้วมีกิจกรรมอะไรอื่นๆอีกเห็นว่ามีแข่งกีฬาด้วยไม่ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ มีแข่งกีฬา 2 ประเภทก็คือตะกร้อกับวอลเลย์บอลค่ะ รุ่นประชาชนทั่วไปเราจัดขึ้นตอนเย็นๆของทุกๆวันค่ะ
อ๋อ
ก็จัดมาครั้งที่ 6 แล้วค่ะ ปีนี้ค่ะ เป็นครั้งที่ 6 แล้ว
ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของการประกวดพันไม้แล้วการจัดแข่งขันกีฬาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะมีร้านค้าที่เป็นร้านค้าทั่วไปนะคะ แล้วก็ร้านค้าชุมชน
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงการออกบูธของหน่วยงานต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่สำหรับหน่วยงานที่ของมหาวิทยาลัยที่มาร่วมออกบูธเลย ก็คือจะมีของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตร จะมีกิจกรรมบริการวิชาการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะ ก็จะมีให้ผู้เที่ยวชมงานได้ชิม คอมบูชาเป็นชาหมักเพื่อสุขภาพ ได้มาดูวิธีการขยายพันธุ์บอนสีนะคะ ได้มาตรวจสอบดูว่าพืชที่เราปลูกไว้เนี่ยมีโรคหรือว่าแมลงศัตรูพืชหรือเปล่านะคะ รวมทั้งมีการถ่ายทอดเรื่องการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาแบบครีมที่จะเอามาในการรักษาโรคทุเรียน อันนี้เป็นกิจกรรมคร่าวๆตัวอย่างนะคะค่ะ
ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะเราจะจัดกันในช่วงยาวๆเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเรารักษาแล้วก็ป้องกันปฏิบัติตามมาตรการโควิด
ใช่ค่ะ
-19 ด้วย
ใช่ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ร้านค้าจนถึงผู้ที่เข้ามาเที่ยวชมงานด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือผู้ที่จัดงานไม่ว่าจะเป็นส่วนของมหาวิทยาลัย หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายเนี่ยก็จะผ่านการตรวจ ATK ตรวจว่ามีผลเป็นลบนะคะ ก็คือปลอดภัยแล้วก็มาจัดงานได้ รวมทั้งนักศึกษาด้วยนะคะ ที่อยู่ในบูธทุกบูธก็คือถือว่า 100% ที่มีความปลอดภัย เพราะฉะนั้นคนที่เที่ยวชมงานก็ปลอดภัยมั่นใจได้ว่าปลอดภัยสำหรับที่จะมาช้อปปิ้งจะมาเที่ยวจะมาถ่ายรูป หรือว่าจะมา รับข้อมูลต่างๆของมหาวิทยาลัยค่ะ
ในโอกาสนี้ค่ะจะขอเรียนเชิญให้อาจารย์ได้เชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวชมงานปีนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะที่ชื่นชอบธรรมชาติรักการช้อปปิ้งแล้วก็ชอบการถ่ายรูปนะคะรวมทั้งอยากรับทราบกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นก็ขอเรียนเชิญเที่ยวงานราชมงคลรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานครั้งที่ 20 ในวันที่ 12 ถึง 20 กุมภาพันธ์นี้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีค่ะ
และพบกันที่ราชมงคลรักเหลืองจันทน์วันดอกไม้บานประจำปี 2565 ที่ราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีนะคะสำหรับนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยมากค่ะ